นี่นะครับกระแสจะโดดขึ้นไปประมาณ1แอมป์กว่าๆนะฮะ ส่วนวิธีการต่อก็ตามวงจรเลยนะครับดูวงจรประกอบไปด้วยนะฮะ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำการใช้ดิจิตอลมัลติมิเตอร์ ตัวนี้นะฮะ DT830B นะฮะ ที่ท่านผู้ชมสอบถามเข้ามานะครับว่ามีวิธีการวัดกระแสจาก บอร์ด boost นะฮะได้หรือเปล่านะครับอันนี้คือบอร์ด Step Up Boost Converter นะฮะ ก็พอดีผมใช้งานบอร์ด boost พอดีนะฮะก็เลยถือโอกาสมา สาธิตการวัดให้ดูนะครับ หลักใหญ่ใจความนะฮะก็คือ วิธีการวัดกระแสนะครับสำหรับมิเตอร์ตัวนี้นะฮะ เราตั้งมิเตอร์นะครับไว้ที่ย่าน 10 แอมป์นะครับนี่นะฮะ เราจะวัดสูงสุดได้แค่ 10 แอมป์เท่านั้นนะฮะสูงกว่านี้ไม่ได้นะครับวัดนะฮะถ้าสูงกว่านี้มิเตอร์จะพังนะครับ แล้วก็ สำหรับการเสียบสายนะฮะ นะครับสายสีแดงนะครับเสียบเข้าที่จุดที่เขียนว่า 10 แอมป์ DC นะฮะ แล้วก็สายสีดำก็เข้าที่คอมนะครับ อันนี้วิธีการวัดก็จะต่างจากวัดทั่วไปนะครับเราต้องเสียบเข้าในจุดแอมป์นะครับ แล้วก็ ออกมาจาก output ออกจาก boost converter นะฮะ ออกมาเป็นเส้นสีแดงเห็นตรงนี้ไหมฮะเส้นสีแดงมาแล้วก็มาผ่าน มิเตอร์นะครับ แล้วก็ออกจากมิเตอร์เป็นสายสีดำนะครับ มาเข้าขั้วบวกของโหลดโหลดก็คือแอมป์จิ๋วนะครับตอนนี้ผมต่อใช้แอมป์จิ๋วอยู่ จะ boost ไฟจาก 12 โวลต์เป็น 24 โวลต์มาใช้งานกับแอมป์จิ๋วนะฮะแล้วก็จะเอาดิจิตอลมาวัดกระแสดูนะครับ เพื่อเป็นการสาธิตการวัดกระแสให้ดูนะฮะ ก็คือมิเตอร์อยู่ระหว่าง สายเส้น ขั้วบวกนะฮะกับแอมป์จิ๋ว ส่วนขั้วลบนะครับ ก็จะต่อจาก output ของบอร์ด boost มาเข้ากับขั้วลบของแอมป์จิ๋ว ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมต่อ switching เข้า input แล้วนะครับอันนี้คือ switching 12 โวลต์นะครับ จะ boost ไฟขึ้นไปเป็น 24 โวลต์นะครับเดี๋ยวเปิดสวิตช์เลยนะฮะ นี่คือกระแส standby นะฮะสังเกตนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดไฟให้ดูนะครับ วัดไฟให้ดู ตัวนี้คือ switching นะครับ ออกจาก switching ออกจาก switching 12.32 โวลต์นะครับ แล้วก็มาเข้า boost บอร์ด boost นะฮะแล้วก็ออกจากบอร์ด boost ออกจากบอร์ด boost 24.21 นะฮะ แล้วก็ ออกจาก boost มาขั้วบวกมาผ่าน แอมมิเตอร์แล้วก็มาเข้า แอมนะครับ power แอมจิ๋ว อันนี้คือกระแส standby นะครับอันนี้สังเกตว่าไฟของบอร์ดติดแล้วนะฮะ กระแส standby อยู่ที่ 0.1 นะครับสำหรับ มิเตอร์ตัวนี้ที่วัดได้นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะเปิด เพลงนะฮะ เอามาดูกันว่ากระแสนะครับเวลาเรา เพิ่ม volume ขึ้นไปสูงๆนะครับแล้วก็ปรับเบสขึ้นนะฮะ จะมีกระแสอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าเป็นการวัดกระแสให้ดูด้วยนะฮะ ครับ จะเห็นว่ากระแสนะฮะที่เราวัดได้นะครับในวงจรก็คือประมาณ ที่ปรับ volume แล้วก็เบสขึ้นสูงสุดนะครับ ก็จะได้ประมาณ 1.1 1.2 นะฮะกว่าๆประมาณนี้นะครับเป็นกระแส DC นะฮะ สำหรับวิธีการต่อเพื่อเห็นภาพที่ชัดเจนนะผมจะทำเป็นวงจรขึ้นให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่ามิเตอร์อยู่ในจุดไหนนะฮะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับถือว่าเป็นการแนะนำการวัดกระแส โดยใช้มิเตอร์ ตัวที่ผมเคยแนะนำไปนะครับก็คือ DT830B นะครับ เป็นดิจิตอลมัลติมิเตอร์นะฮะซึ่ง range นี้นะครับย่านการวัดนี้จะวัดได้ ไม่เกิน 10 แอมป์นะครับแล้วก็ สูงสุดที่ 10 แอมป์ก็วัดได้แค่ชั่วขณะเท่านั้นนะครับ ถ้าสูงกว่านี้ก็คือ มิเตอร์พังนะฮะ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับเป็นยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ Channel JEK DIY ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ